สวัสดีครับท่านสมาชิกแลบไทซอนครับ สำหรับในช่วงของเช้าวันอังคารนี้ เอ็น บี เอ ก็จะมีการแข่งกันทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันนะครับ โดยเดิมทีเนี่ยโปรแกรมถ่ายทอดสดจะมีเพียงแค่ หนึ่ง เกม แต่ล่าสุดที่ผมได้รับรายงานมา True Sport เอช ดี สาม ครับ ตอน แปดโมงเช้าก็จะเติมขึ้นมาอีกหนึ่งคู่ คือคู่ของ Phoenix Suns เยือน Chicago Bulls ผมก็จะหยิบคู่นี้แหละครับมาพรีวิวให้ได้ติดตามกัน โดย Sun นั้นที่ผ่านมานั้นเป็นจ่าฝูง เอ็น บี เอ นะครับ ชนะ สี่สิบสอง แพ้ สิบ ผลงานในการสู้แต้มต่อนั้นชนะ ยี่สิบเก้า แพ้ ยี่สิบสาม ส่วน Bulls เองชนะ สามสิบสาม แพ้ ยี่สิบ แล้วก็สู้แต้มต่อนั้นชนะ สามสิบ แพ้ ยี่สิบสอง แล้วก็เจ้าไปหนึ่งครั้ง ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าทั้งบูกับซันนั้นมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัวเจ็บรบกวนกันมาอยู่พอสมควร แต่ตอนนี้ซันเหมือนเริ่มตั้งหลักได้แล้วนะครับ ตัวจริงอยู่กันครบขาดเพียงแค่ชุดกำลังสำรอง ฟอร์มที่ผ่านมาของทาง Phoenix Suns นะครับ พวกเขาเองชนะมา สิบสอง จาก สิบสาม นัด โดยแพ้หนเดียวก็คือไปโดนแอตแลนตาฮอคส์เล่นงาน หนึ่งร้อยสิบห้าต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ทำให้พวกเขาต้องหยุดชัยชนะ สิบเอ็ด เกมรวด แต่เมื่อวันอาทิตย์ก็แก้ตัวได้สำเร็จนะครับ ปราบวอชิงตันวิซาร์ดกระจุยเลยครับ เก้าสิบห้าต่อ แปดสิบ เดียงเดเอตันเนี่ยหายจากการปวดข้อเท้าขวานะครับ ลงสนามแล้วก็ฟอร์มดี ทำ ยี่สิบ แต้ม สิบหก รีบาวด์ในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นาทีแค่นั้นเอง ขณะที่บูลส์เองเนี่ยต้องแข่งแบบ สอง วันติดนะครับ วันนี้พวกเขาแพ้ฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์นะครับ คารัง หนึ่งร้อยแปดต่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า มันก็เลยทำให้ แปด เกมหลังสุดของทีมนั้น ชนะ ห้า แพ้ สาม นะครับ เดมาโดโรแซนซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของทีมนั้นพยายามลงสนามถึง สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับทำไป สี่สิบห้า แต้ม แต่ก็ไม่สามารถจะต้านทานโจเอมบิดและก็พลพรรคของซิกเซอร์ไหว นิโคลาวูเชวิชผู้ช่วยของโดโรแซนวันนี้ก็สกอร์ไป ยี่สิบสาม นะครับ การพ่ายแพ้เนี่ยมันก็เลยทำให้ชิคาโกบูลไม่สามารถจะส่งโค้ชของพวกเขาคือบิลลี่โดโนแวนนั้นได้เป็นโค้ชของฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งของทีมดูแรนต์นะครับในการแข่งออลสตาร์สิทธิ์ดังกล่าวนี้จะต้องตกเป็นของทาง อิลิกสโปรซาของไมอามี่ฮีทแทน ผลการเจอกันนะครับในที่ผ่านมาเนี่ยซันชนะชิคาโกบูลมา สาม เกมรวด โดยซีซั่นที่แล้วนั้นชนะทั้งเหย้าและเยือน เล่นที่บ้านตัวเองซันชนะ ห้า แต้ม เยือนชิคาโกชนะอีก เก้า แต้ม นี่เป็นเกมแรกของฤดูกาลที่คู่นี้นั้นเจอกันนะครับ แนวโน้มซันเล่นเกมเยือนดีมากนะครับ เจ็ด เกมเยือนหลังสุดนั้น พวกเขากินแต้มต่อไป หก แล้วเป็นทีมที่ผลงานโดยรวม ยี่สิบห้า นัดเนี่ยในการเล่นเกมเยือนชนะถึง ยี่สิบ เป็นทีมที่ดีที่สุดในลีกของจุดนี้เลย แล้วก็นอกจากนี้เวลาเจอคู่แข่งที่ชนะมากกว่าแพ้นะครับ ห้าเกมหลังสุดเนี่ยทีมก็กินแต้มต่อไปสี่ จะมีปัญหาก็คือการแข่งวันอังคารเนี่ยแหละครับพวกเขาแข่งวันอังคารเจ็ดอังคารหลังจะเจ๊งแต้มต่อไปถึงหกด้วยกัน ส่วนบูเซงเล่นในบ้านดีนะครับสี่เกมหลังสุดเฝ้าบ้านเนี่ยพวกเขาจะกินแต้มไปสามจากสี่ครั้งแล้วก็เวลาที่แต่ปัญหาคือเวลาเจอคู่แข่งที่ชนะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่รอดนะครับโดนกินแต้มต่อหมดเลยครับทั้งหมดสี่นัดที่ผ่านมา คู่นี้จะต้องพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับ การตัดสินว่าผลการแข่งขันน่าจะออกมาเป็นอย่างไรผมมองถึงเกมป้องกันสั่นนะครับจากเกมที่แล้วที่ไปโดนทุบสเลตุ้มเป๊ะที่แพ้แอตแลนตาฮอคส์แล้วมาแก้ตัวได้สำเร็จเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพวกเขากำลังจูนมาได้อย่างดีเลยฟอร์มนอกบ้านก็ไม่แกว่งขณะที่เจ้าบ้านเองมีปัญหาตัวเจ็บนะครับเพราะลองโซบอลอเล็กคารูโซเดริกโจนจูเนียร์เนี่ยไม่น่าจะลงเล่นไหวทั้งหมดละแซคลาวีนโคบี้ไวท์เองเนี่ยก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งอย่างกรณีลาวีนเนี่ยโค้ชโดโนแวนเองก็บอกว่าขอดูหน้างานแล้วกัน เกมป้องกันของทีมนั้นเป๋มากครับสิบสี่วันหลังสุดนั้นอยู่เพียงแค่อันดับที่ยี่สิบหกของลีก การป้องกันวงนอกเนี่ยโดยเฉพาะสามแต้มไม่ดีจุดนี้แหละครับที่ผมมองว่าจะทำให้ Phoenix Suns นั้นได้เปรียบทั้งเดวินบูเกอร์และก็พลพรรคของพวกเขานั้นมีความแข็งแกร่งในส่วนนี้ก็เลยมองว่า Phoenix Suns นะครับมีโอกาสที่จะบุกไปปราบ Chicago Bulls ได้ถึงบ้านแบบไม่ถึงกับว่าจะต้องเหนื่อยมากนัก นั่นคือความเห็นสำหรับ เอ็น บี เอ ในช่วงเช้าวันอังคารนะครับสำหรับท่านที่อาจจะสนใจอยากทราบข้อมูลเรื่องราวของ เอ็น บี เอ ก่อนเกมผมก็จะมีทั้งข้อมูลทั้งเป็นตัวหนังสือนะครับลงใน ไลน์ไทยสอนแล้วก็เรื่องของคลิปสัปดาห์ละประมาณ สองสาม ครั้งนะครับก็ติดตามชมกันได้ใน ไลน์ แอดนี่แหละครับก็สนใจสมัครกันเข้ามาตามที่อยู่ทางหน้าคลิปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ